เมื่อ เจ็ด ตุลาคมปีที่แล้วมีความเลวร้ายเท่ากับการดำเนินปฏิบัติการของทหารในอิสราเอลที่ในกาซานะคะและสร้างความเสียหายต่อความพยายามการจะทำข้อตกลงหยุดยิงค่ะ สงครามอิสราเอลฮามาสเริ่มต้นจากการที่กลุ่มฮามาสโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวเข้าใส่อิสราเอลเมื่อ เจ็ด ตุลาคมปีที่แล้วทำให้มีผู้เสียชีวิตราว หนึ่งพันสองร้อย คนและมีการจับตัวประกัน สองร้อยห้าสิบสาม คนตามการประเมินของเจ้าหน้าที่อิสราเอล ส่วนฝั่งอิสราเอลก็โต้กลับนะคะในกาซาส่งผลให้ชาวปาเลสไตน์กว่า สามหมื่นห้าพัน คนเสียชีวิตอ้างอิงจากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขกาซาค่ะคุณรัฐพล
ครับไปกันต่อนะครับที่เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับนักข่าวคุณผู้ชมทางการอิสราเอลนั้นเข้ายึดอุปกรณ์ของสำนักข่าว เอ พี และยุติการออกอากาศของสำนักข่าวนี้นะครับเมื่อวันอังคารโดยอ้างเรื่องกฎหมายควบคุมสื่อต่างประเทศใหม่ของอิสราเอลก่อนที่จะตัดสินใจคืนอุปกรณ์เหล่านั้นเจ้าหน้าที่อิสราเอลเข้ายึดอุปกรณ์กล้องและอุปกรณ์ออกอากาศในเมืองซเดรอตทางตอนใต้ของอิสราเอลและกล่าวหาว่าสื่อ เอ พี นั้นละเมิดการควบคุมสื่อต่างชาติที่เป็นกฎหมายฉบับใหม่ซึ่งบังคับใช้กับสื่ออัลจาซีราไปเมื่อก่อนหน้านี้ด้าน เอ พี เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่อิสราเอลยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งที่ลงนามโดยรัฐมนตรีกระทรวงสื่อสารของอิสราเอลและกล่าวหา เอ พี เรื่องการละเมิดกฎหมายสื่อนะครับ ทางด้านสำนักข่าวแห่งนี้ระบุว่าอัลจาซีราเป็นหนึ่งในลูกค้านับพันรายที่ได้รับวิดีโอภาพออกอากาศสดจาก เอ พี และ เอ พี เรียกร้องให้รัฐบาลอิสราเอลยุติการกระทำดังกล่าวโดยรองประธานฝ่ายสื่อสารองค์กรรอเรนอิสตันระบุในแถลงการว่าการปิดการออกอากาศสดไม่ได้มีบนพื้นฐานของเนื้อหาแต่คือการใช้อำนาจที่มิชอบของรัฐบาลอิสราเอลภายใต้กฎหมายสื่อต่างชาติฉบับใหม่ เราขอให้ทางการอิสราเอลคืนอุปกรณ์ของเราและอนุญาตให้เรากลับมาออกอากาศได้ทันทีเพื่อที่เราจะยังคงนำเสนอข่าวสารที่สำคัญนี้ให้กับโลกต่อไป ในช่วงเวลาที่ทางการอิสราเอลเข้ายึดอุปกรณ์และยุติการออกอากาศ เอ พี กำลังถ่ายทอดภาพทั่วไปทางตอนเหนือของกาซานะครับ แต่ในช่วงค่ำวันอังคารตามเวลาท้องถิ่นรัฐมนตรีกระทรวงสื่อสารของอิสราเอลโพสต์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ X ว่าได้ยกเลิกคำสั่งห้ามออกอากาศและคืนอุปกรณ์ให้กับสำนักข่าว เอ พี แล้วครับคุณนิติการ
ค่ะภายใต้กฎหมายใหม่ของอิสราเอลนะคะเปิดทางให้อิสราเอลเข้าปิดสำนักข่าวต่างประเทศที่ถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามด้านความมั่นคงได้และใช้กฎหมายดังกล่าวในการปิดสื่ออัลจาซีราไปเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมซึ่งหน่วยงานด้านเสรีภาพสื่อรัฐบาลสหรัฐและสหประชาชาติก็ออกมาแสดงความกังวลเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวด้วยนะคะโดยสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศในนครเยรูซาเล็มออกแถลงการว่าเหตุการณ์นี้อาจเปิดทางให้อิสราเอลปิดการรายงานข่าวของสื่อในเหตุการณ์ใดก็ตามที่อ้างเหตุผลด้านความมั่นคงส่วนสมาคมนักข่าว National Press Club ในกรุงวอชิงตันก็ออกแถลงการด้วยว่าไม่มีเหตุผลสำหรับการกระทำเหล่านี้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรูปแบบการรุกรานองค์กรสื่อสารมวลชนโดยอิสราเอลด้านองค์กรผู้สื่อข่าวไร้พรมแดนประณามเหตุการณ์ดังกล่าวว่าเป็นการเซ็นเซอร์อันอื้อฉาวและโฆษกเลขาธิการองค์การสหประชาชาติสเตฟานดูจาริกระบุว่าสื่อมวลชนจำเป็นต้องทำงานได้อย่างเสรีทั้ง เอ พี และสื่อทั้งหมดควรได้รับการอนุญาตให้ทำงานอย่างเสรีและปลอดจากการคุกคามค่ะ
ครับ
คุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะช่วงหน้ายังมีข่าวสารที่น่าสนใจอื่นๆรออยู่ค่ะ มาที่ประเด็นตึงเครียดในทะเลจีนใต้กันบ้างซึ่งนักวิเคราะห์จับตาใกล้ชิดนะคะ
ใช่ครับนักวิเคราะห์นั้นให้ความเห็นนะครับหลังมีรายงานข่าวว่าจีนนั้นนำเตาปฏิกรณ์พลังงานนิวเคลียร์ลอยน้ำมาประจำอยู่ที่จุดที่อ้างว่าจีนนั้นเป็นเจ้าของนะครับขณะที่ก็เสี่ยงต่อการยกระดับข้อพิพาทกับคู่ขัดแย้งที่อาจมีปัจจัยเรื่องนิวเคลียร์เข้ามาเกี่ยวข้องครับคุณผู้ชม สำนักข่าว The Washington Post รายงานเมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้นะครับว่าจีนมีแผนที่จะจัดส่งเตาปฏิกรณ์พลังงานนิวเคลียร์แบบลอยน้ำจำนวน ยี่สิบ ชุดไปยังหมู่เกาะต่างๆในทะเลจีนใต้ที่รัฐบาลปักกิ่งอ้างอธิปไตยจนกลายเป็นข้อพิพาทระหว่างประเทศกับมาเลเซียฟิลิปปินส์และเวียดนามมาแล้วนะครับปราชญ์นัสรีบาซูแห่งโครงการ Observer Research Foundation Strategic Studies Program ที่ประเทศอินเดียกล่าวกับ วี โอ เอ ว่าหากจีนลงมือปฏิบัติตามข่าวจริงก็จะเป็นการเสริมสร้างอำนาจและยึดกุมพื้นที่เกาะเทียมที่จีนสร้างและใช้ประโยชน์ในทางทหาร แต่อีกทางหนึ่งนะครับก็จะเป็นการท้าทายโดยตรงต่อคู่กรณีในพื้นที่เพราะประเทศที่เป็นคู่พิพาทสามารถใช้กฎหมายหรืออ้างอำนาจอธิปไตยของตนเพื่อขอตรวจสอบกิจกรรมทางนิวเคลียร์ในทะเลจีนใต้เช่นกฎหมายพลังงานปรมาณูของเวียดนามหรือกฎหมายทางทะเลที่ฟิลิปปินส์อาจนำมาอ้างได้ บาซูกล่าวนะครับว่าโรงงานนิวเคลียร์ลอยน้ำจะช่วยให้จีนสามารถสำรวจแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาตินอกชายฝั่งได้มากขึ้นรวมทั้งสนับสนุนการตั้งฐานทัพของจีนในแถบนี้เขาเสริมครับว่าการมีแหล่งพลังงานที่สม่ำเสมอจะเสริมสร้างศักยภาพในการสอดส่องตรวจตราและตอบสนองอย่างฉับพลันทันทีด้วย ฮาฮวงฮอปจากสถาบัน ไอ เอส อี เอ เอส Yusof Ishak Institute ที่สิงคโปร์กล่าวกับ วี โอ เอ ว่าเวียดนามจะไม่ยอมอยู่นิ่งอย่างแน่นอนหากมีการติดตั้งโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในพื้นที่พิพาทอย่างหมู่เกาะสแปรตลีย์หรือพาราเซลเพราะเป็นการละเมิดอธิปไตยของรัฐบาลกรุงฮานอยนะครับ ฮาหัวฮอปยังกล่าวด้วยว่าถ้าหากว่ามีการนำไฟฟ้าที่ผลิตได้ไปใช้เพื่อกิจการทางทหารเช่นสงครามด้านการไฟฟ้าและการลาดตระเวนการตรวจตราน่านฟ้าสงครามโดรนหรืออื่นๆก็อาจจะเป็นภัยคุกคามอย่างรุนแรงต่อความมั่นคงในพื้นที่เขากล่าวนะครับว่าหากสถานการณ์เป็นเช่นนั้นชาติคู่กรณีก็อาจจะพิจารณาถึงการนำพลังงานไฟฟ้านิวเคลียร์มาติดตั้งในพื้นที่บ้างโดยอาจจะเช่าจากทางชาติตะวันตกหรือรัสเซียก็ได้นะครับเรมอนด์ พาวเวลจากศูนย์ Gordian Knot Center for National Security Innovation ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดกล่าวนะครับว่าจีนคงจะไม่มีปฏิกิริยาใดๆต่อแรงกดดันจากภายนอกหากว่าตั้งใจที่จะใช้พลังงานนิวเคลียร์ในทะเลจีนใต้และเขาก็ไม่แน่ใจว่าการกระทำการเช่นนั้นจะละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศชุดใดหรือไม่นะครับทางด้านบาซูนั้นมีข้อเสนอแนะว่าประเทศที่เป็นคู่พิพาทและสหรัฐควรแสดงออกถึงความกังวลในเรื่องนี้ผ่านเวทีอาเซียนและเวทีภูมิภาคอื่นๆเพื่อแสวงหาแนวทางร่วมมือกันรวมถึงส่งแรงกดดันไปยังจีนผ่านการร่วมมือกับองค์กรนานาชาติด้านสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยครับคุณนิติการ
ค่ะมาเช็คสภาพตลาดหุ้นสหรัฐกันต่อเลยนะคะเพราะว่าวันนี้เขียวยกแผงเลยนะคะคุณรัตพลดาวโจนส์บวกหกสิบหกจุดค่ะที่ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม จุด เอส แอนด์ พี บวกสิบสามจุดที่ ห้าพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด จุด NASDAQ บวก สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า จุดนะคะปิดที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบสาม จุดราคาทองคำลบ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะที่ สองพันสี่ ร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์กับอีก ยี่สิบ เซนต์ต่อออนซ์ ส่วนค่าเงินบาทวันนี้ค่ะ หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ สามสิบหก บาทกับอีก สามสิบเก้า สตางค์ค่ะ เกี่ยวเนื่องกับสหรัฐนะคะ คณะทำงานของประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐระบุในวันอังคารนะคะว่าได้เตรียมปล่อยน้ำมันดิบสำรอง หนึ่ง ล้านบาร์เรล เพื่อหวังลดราคาน้ำมันหน้าปั๊มในช่วงการเดินทางฤดูร้อนปีนี้ค่ะ โดยกระทรวงพลังงานสหรัฐเผยว่าการปล่อยน้ำมันดิบสำรอง หนึ่ง ล้านบาร์เรล จะเริ่มต้นในช่วงวันหยุดยาวสุดสัปดาห์ Memorial Day ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ไปจนถึงช่วงหยุดยาวสุดสัปดาห์วันชาติสหรัฐ สี่ กรกฎาคมนี้ และจะแบ่งเป็น หนึ่งพัน หนึ่งแสน บาร์เรลต่อครั้งนะคะ เพื่อให้น้ำมันออกสู่ตลาดในระดับราคาที่ทางกระทรวงพลังงานสหรัฐบอกว่าจะช่วยลดต้นทุนให้กับผู้บริโภคและครอบครัวชาวอเมริกันค่ะตอนนี้ราคาน้ำมันหน้าสถานีบริการน้ำมันทั่วอเมริกาอยู่ที่เฉลี่ย สามดอลลาร์หกสิบเซนต์ต่อแกลลอนนะคะในวันอังคาร เพิ่มขึ้นมา หก เซนต์จากช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว อ้างอิงจากข้อมูลของสมาคมยานยนต์อเมริกันหรือ Triple A โดยการปล่อยน้ำมันดิบสำรองออกมาใช้นั้นก็เป็นหนึ่งในมาตรการที่มีอยู่ไม่มากนักของประธานาธิบดีสหรัฐในการควบคุมราคาน้ำมันนะคะ โดยก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ทางประธานาธิบดีไบเดนก็เดินหน้าแผนปล่อยน้ำมันดิบสำรอง หนึ่ง ล้านบาร์เรลต่อวันในระยะเวลา หก เดือน เพื่อหวังควบคุมราคาพลังงานที่พุ่งสูงจากมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจต่อรัสเซียค่ะ มาถึงเรื่องของนวัตกรรมกันบ้างนะ คุณรัฐพล
ครับ
คือหลายคนอาจจะประสบปัญหาว่าเรารับประทานอาหารเค็มมากเกินไปแต่ก็มีนวัตกรรมที่โผล่มาโผล่มาจากญี่ปุ่นก่อนหน้านี้
ครับ
คือเป็นตะเกียบที่เพิ่มรสเค็มได้ด้วยประจุไฟฟ้า แต่ตอนนี้อาจจะไม่สะดวกไง อาจจะใช้ไม่ได้ทั่วโลกก็เลยพัฒนาให้เป็นช้อนไฟฟ้าเสริมรสเค็มเลยนะคะ
อืม ครับ
โดยนวัตกรรมนี้ค่ะ ทางบริษัทเครื่องดื่มสัญชาติญี่ปุ่น Kirin Holdings ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ ก็คือช้อนสร้างความเค็มไฟฟ้า ซึ่งบรรดานักวิจัยก็บอกว่าช่วยลดการบริโภคเกลือด้วยการสร้างความรู้สึกเค็มขึ้นมาแทนนะคะ แล้วก็ส่งเสริมสุขภาพได้มากยิ่งขึ้นค่ะ โดยช้อนนี้นะคะผลิตจากพลาสติกและเหล็กค่ะมีน้ำหนัก หกสิบ กรัม ใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ลิเธียมแบบชาร์จไฟซ้ำได้นะคะ เป็นการพัฒนาโดยศาสตราจารย์โฮเมอิ มิยาชิตะแห่งมหาวิทยาลัยเมจิ ซึ่งเคยพัฒนาตะเกียบเพิ่มรสชาติแบบตัวต้นแบบมาก่อน ช้อนไฟฟ้านี้ได้รางวัลมาก่อนด้วยนะคุณรัตพล รางวัล Ig Nobel นะคะ สาขาโภชนาการเมื่อปีที่แล้ว จากแนวคิดการปล่อยกระแสไฟฟ้าอ่อนๆมาจากช้อนเพื่อกระตุ้นโมเลกุลโซเดียมไอออนที่ปลายลิ้น ทำให้เกิดการรับรู้รสเค็มของอาหารมากขึ้น โดยทางคิรินระบุว่าเทคโนโลยีเทคโนโลยีนี้นะคะสำคัญอย่างยิ่งต่อชาวญี่ปุ่น ซึ่งรับประทานอาหารรสเค็มเป็นหลักกันอยู่แล้วโดยเฉลี่ยนะคะ ชาวญี่ปุ่นวัยผู้ใหญ่บริโภคเกลือราว สิบ กรัมต่อวันค่ะ มากกว่าปริมาณที่องค์การอนามัยโลกแนะนำถึง สอง เท่าซึ่งการรับประทานเกลือมากไปเนี่ยอาจเพิ่มความเสี่ยงของความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดสมองนะคะ แล้วก็อาการป่วยอื่นๆได้ โดยคิรินเขาบอกว่าจะออกขายทั้งหมด สองร้อย ชิ้น ราคาชิ้นละ หนึ่งหมื่ เก้าพันแปดร้อย เยนหรือราว สี่พันห้าร้อย บาท เริ่มตั้งแต่เดือนนี้แล้วก็จะวางขายในตลาดต่างประเทศปีหน้าด้วยเขาตั้งเป้านะคะว่าจะเพิ่มยอดขายให้ได้เป็น หนึ่ง ล้านชิ้นภายในเวลา ห้า ปีค่ะ
ครับก็ Ig Nobel เนี่ยจริงๆแล้วเป็นรางวัลที่มาล้อเลียนเยาะแบบล้อๆหยอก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 รางวัลโนเบลสำหรับนวัตกรรมที่เขาบอกบางคนบอกตั้งคำถามว่าคิดขึ้นมาได้ยังไงหรือเอามาเพื่ออะไร
รางวัลโนเบล
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็ได้พิสูจน์นะว่านำไปสู่การขายเชิงพาณิชย์ได้นะครับ
ใช่ เกิดประโยชน์ได้จริงๆนะคะ คุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะ เข้าไปติดตามเรานะคะ ทางเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม นะคะ เราไลฟ์กันอยู่ในตอนนี้ทั้งทาง Facebook นะคะ ทางเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทยของเรา แล้วก็ทาง YouTube นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามทาง Instagram ก็ได้ ทาง X นะคะ แล้วก็มี Spotify ให้ได้ติดตามกันด้วยค่ะ
Voice of America, V O A, Washington.
กลับมาที่ชุมชนเอเชียในสหรัฐกันบ้างนะคะ แต่ว่าต้องมีเรื่องของการผลักดันในการต่อต้านแนวคิดเหมารวมอ่ะคุณรัตพลเวลาเห็นหน้าค่าตาเราแบบนี้ก็อาจจะมีกรอบความคิดชุดความคิดที่จะดูละม้ายคล้ายกันไปว่าเหมือนเป็นการเหมารวมที่ใช้อคติต่อคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นบ่อยครั้งในสังคมอเมริกาแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะมีสตรีวัยกลางคนเชื้อสายเกาหลีเขาบอกว่าต้องการที่จะลบภาพลักษณ์ที่คนมักจะตัดสินพวกเธอ
ครับ ครับ
ว่าเป็นกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มอาจุมมา
กลุ่มอาจุมา
แต่วิธีไหนที่เขาจะใช้ปราบหรือว่าสลายความคิดเหล่านี้ได้นะคะคุณรัฐพลอ่อนสนิทนำรายงานของผู้สื่อข่าวจีน่าดูลอตมาถ่ายทอดเสนอค่ะ
อืม ครับก็เป็นวิธีที่มีการขยับแข้งขยับขาตามภาพข่าวนะครับ คือพวกเธอนั้นออกแฟลชม็อบนะครับ ก็คือเต้นกันเป็นหมู่คณะนะครับ ตามสถานที่ต่างๆ เพื่อรณรงค์ที่จะล้างภาพลักษณ์ของอาจุมาที่หลายคนเนี่ยมีความคิดฝังอยู่ในหัวนะครับ หนึ่งในคณะเต้นของกลุ่มก็คือคุณพอลล่าคิมเนี่ยบอกว่าอาจุมาคือเธออยากจะเคลียร์ว่าอาจุมาแปลว่าอะไรเขาบอกว่าในภาษาเกาหลีเนี่ยมักจะหมายถึงผู้หญิงวัยกลางคนนะแล้วคุณคิมเนี่ยบอกเลยอายุระหว่าง
อืม
สามสิบถึงหกสิบ ปีแล้วก็เป็นผู้หญิงที่มีลูกแล้วเป็นยังไงคุณอธิการฟัง
ค่ะ
สามสิบถึงหกสิบ แล้วก็มีลูกแล้วนะ
โอ้โห อันนี้คืออยากให้คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมที่ติดตามการออกอากาศสดของเรานะคะช่วยแสดงความคิดเห็นเข้ามาหน่อยว่าวัยกลางคนที่บอกว่า สามสิบถึงหกสิบ ปีเนี่ยถ้าเกิดรู้สึกว่าตกใจประหลาดใจก็ให้ไปกดว้าวกันใน Facebook ได้เลยนะคะแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าขำดีก็ไปกดขำกันได้นะคะใน Facebook แล้วก็แต่ใน YouTube คงจะทำไม่ได้คุณกดไลค์กันไปก่อนละกันนะคะว่าถือว่ารับทราบกันแล้วนะว่าคำจำกัดความนี่คืออะไร
อืม อ่า รับทราบกับคำว่า อาจุมานะเหมาะหรือไม่เอาล่ะมาฟังบางส่วนบางตอนของคำพูดของคุณคอลลักคิมกันครับ
Ajumma is a Korean word for a middle-aged woman between thirty and sixty who has children, who's married, and it's become a derogatory term.
ครับเธอบอกนะครับว่ามันกลายมาเป็นคำพูดที่ดูถูกคนคนนั้นนะว่าตกยุค หรือว่าผู้หญิงวัยกลางคนที่อยู่บนโลกนี้ โดยที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้สนสิ่งอื่นๆนะครับ นอกจากหน้าที่ดูแลคนอื่น และไม่ได้มองว่าคนเหล่านี้มีตัวตนในฐานะปัจเจก คุณพอลล่ากล่าวนะครับ
อืม
กลุ่มอาจุมาของเธอนะครับ เริ่มก่อตัวกันนะขึ้น เจ็ด ปีก่อน เพื่อที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์นั้นนั่นเองนะครับ คุณลีแอนคิมนะครับ ผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มอาจุมากล่าวว่า พวกเธอนั้นต้องการสร้างนิยามใหม่สำหรับคนที่อายุวัยกลางคนครับ
Does being called middle-aged, why does that have to be hurtful or hateful, right? Mm-hmm. So we're just kind of
เธอบอกนะครับว่าคนมักคิดว่าเมื่อคุณแก่ตัวลงก็จะยิ่งห่างไกลจากช่วงที่ดีที่สุดมากขึ้นเรื่อยๆ แต่เราทำสิ่งนี้เพื่อที่จะบอกว่าช่วงที่ดีที่สุดนั้นยังมาไม่ถึงต่างหากนะครับ กลุ่มอาจุมานั้นปรากฏตัวในชุดสีสันฉูดฉาดตามที่เห็นในไลฟ์ของเรานะครับ และมีผมหยิกดัด สวมหมวกกันแดด ดูทะมัดทะแมงนะครับ พร้อมกับเสื้อกั๊กที่มีกระเป๋าอเนกประสงค์ส่วนที่เอวนั้นก็คาดกระเป๋าหน้าท้อง และเพื่อความสมบูรณ์แบบแบบสุดๆ ร้อยเต็มร้อยนะครับ พวกเธอก็จะใส่ถุงมือล้างจานด้วยนะครับ คุณโซเนียชินนะครับ ผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มนี้คนหนึ่ง กล่าวว่ารูปลักษณ์แบบนี้ทำให้ชวนนึกถึงอาจูมาในเกาหลี ช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับ
That Ajumma worked really, really hard to help her family get through the
เธอบอกนะครับ อาจูมาในยุคนั้นทำงานหนักกันมากๆ ในการช่วยครอบครัวและทำให้ผ่านยุคหลังสงครามเกาหลีได้ แล้วก็ดูแลสามี ดูแลญาติสามีเลี้ยงลูกต่างๆนานา แถมยังนำเงินมาจุนเจือครอบครัวด้วยนะครับ กลุ่มอาจูมาของชินและเพื่อนๆนั้นมีสมาชิกรวมกว่า สี่สิบ คน และสมาชิกก็มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ด้วยนะครับ เมเวีย สตริกแลนด์คือสมาชิกที่เข้าร่วมกลุ่มอาจูมาหลังจากที่ย้ายมาแคลิฟอร์เนียจากรัฐตอนกลางทางฝั่งตะวันตกของสหรัฐครับ
I didn't have any friends moving here four years ago. So it's it's friendship.
ครับคุณเมลเวียนะครับบอกว่าเมื่อสี่ปีก่อนย้ายมาที่นี่ไม่มีเพื่อน พอมาเจอกลุ่มอาจูมาก็รู้สึกผูกพันบอกเป็นคนน่าคบอบอุ่นน่าที่จะเข้าร่วมเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ เธอบอกเลยนะว่ากลุ่มอาจูมาเนี้ยชนะใจฉันเลยฉันตื่นเต้นและขอบคุณมากๆนะครับ ทางนี้นักเต้นอาจูมาเหล่านี้ต้องการเป็นแรงผลักดันและแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงทั่วโลกรับรู้ถึงโอกาสที่จะดำเนินชีวิตอย่างน่าตื่นเต้นได้ ไม่ว่าจะอยู่ในวัยใดครับคุณผู้ชม
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะ แล้วทำให้ดิฉันนึกย้อนถึงโค้ดตอนรับรางวัลออสการ์ของมิเชลโย
อืม
ซึ่งเขาบอกว่า don't ever let anyone tell you you're past your prime หรือว่าอย่าให้ใครมาบอกคุณว่าเธอแก่เกินจะเฉิดฉายแล้วนะคะ โอ้โห
อืมคำคมนะครับ
คำคมส่งท้ายรายการข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันวันนี้นะคะ
ครับ
ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณและคุณรัฐพลอ่อนสนิทผู้รายงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีค่ะคุณรัฐพลคุณนิธิการค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้กำลังนั่งคิดดูว่าเราช่วงที่ดีที่สุดมาถึงหรือยัง
อืม
<laughs> เราเรายังมาไม่ถึงเพราะอาจจะหลายๆอย่างนะคุณนิธิการคุณรัฐพลก็คือเรายังไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าเรายังมีความหวังอยู่มันแปลได้หลายทางนะเราแต่ว่าการมีความหวังอยู่ทุกช่วงวัยและต้องการความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆก็เป็นก็เป็นเรื่องดีของชีวิตที่ทำให้เราพัฒนามากยิ่งขึ้นไหมคุณรัฐพลคุณนิธิการ
ดิฉันว่ามันเป็นแรงผลักดันให้กับช่วงทุกช่วงอายุนะคะ แต่เพียงแต่ว่าการตั้งเป้าหมายมันอาจจะไม่ใช่เหมือนกับในทุกช่วงวัยว่าจะต้องทำแบบนี้ก็คือไม่จำเป็นจะต้องไปตามหลักชัยของใคร แค่เป็นในแบบที่เราตั้งใจไว้ก็พอค่ะ
อ่าแต่ได้ๆนะได้เห็นการเต้นแฟลชม็อบของกลุ่มสตรีเหล่านี้แล้วเนี่ยรวมทั้งสีสันนะเสื้อผ้ารูปลักษณ์ต่างๆเนี่ยมันทำให้เกิดความรู้สึกเชิงบวกนะ
ใช่
คืออย่างที่ผู้ร่วมก่อตั้งบอกนะบอกว่าต้องการที่จะส่งพลังไปบอกว่าเอ่อเรานั้นยังไปได้ต่อนะฮะสิ่งดีๆยังเกิดขึ้นกับเราได้แล้วก็ไม่ใช่ว่าเป็นช่วงที่โรยลาแต่ว่าเป็นช่วงที่รอคอยจุดพีคต่างหากนะ
อืม อืม
ค่ะเรียนเห็นคนที่เป็นข่าวสุภาพสตรีอายุร้อยกว่าปียังวิ่งอยู่เนี่ยยังเป็นนักวิ่งอยู่แข่งขันด้วยเนี่ยโอ้โหมันทำให้เราต้องคิดทบทวนตัวเองนะว่าชีวิตยังอีกยาวไกลเส้นทางยังอีกยาวไกลนะคุณนิธิการถึงเวลานั้นเรายังวิ่งได้ไหมคะหรือเรายังอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
<laughs> แต่ถ้าอยู่เราก็อยากจะวิ่งนะคะ เพราะถือว่าเธอก็เป็นไอดอลเหมือนกันนะว่าอายุขนาดนั้นแล้วก็ยังมีเรี่ยวแรงออกไปวิ่งออกไป